ในช่วงต้นของฤดูฝนมีโอกาสได้มาที่นี่ นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก โดยเรามีจุดหมายในการเดินทางการมาชมน้ำตก มาถึงแล้วนะครับ เส้นทางที่เราจะเดินไปยังน้ำตก ซึ่งจะมีเชือกนะครับที่ช่วยพยุงและ safety ไม่ให้เราล้มหรือกลิ้งลงไปตามความลาดชันของเส้นทางที่จะไปชมน้ำตกต้องใช้ความระมัดระวัง นับว่าวันนี้เป็นเวลาที่ฟ้าเปิดธรรมชาติเป็นใจช่วยให้การเดินทางไร้อุปสรรคและราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรมากวนใจ
พามาเล่นน้ำตกอยู่ที่ น้ำตก
แก่งวัง
วังเต่า เขื่อนลำแชะ
สายน้ำไหลลงสู่ที่ต่ำไหลไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับ เปรียบได้กับวันเวลาของคนเรา ที่ธรรมชาติกำหนดให้มี 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่หลายครั้งที่ผมมักจะได้ยินคนพูดว่า ไม่มีเวลา บางคนแสวงหาเงินทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียงเกียรติยศ แล้วสุดท้ายก็ไม่พบกับความสุขที่แท้จริง แต่สำหรับผมแล้วการได้เดินทางดูโลกกว้าง เห็นสิ่งต่างๆ ตลอดจนการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ นับว่าเป็นสิ่งล้ำค่ากว่าเงินตราและชื่อเสียงที่หลายๆคนปรารถนา หินที่นี่มีตะไคร่เกาะนะครับ ซึ่งมีความลื่นพอสมควร ซึ่งการเข้ามาเที่ยวหรือเล่นน้ำนั้นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ ถ้าจะยกย่องที่นี่ให้เป็นออนเซ็นในแบบฉบับของผม ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นหรือที่อื่นๆที่โด่งดังก็สมชื่อเขานั่นแหละครับ แต่ออนเซ็นที่แก่งวังเต่าแห่งนี้ ลงทุนน้อยและมาได้ตลอดเวลาครับ ในยามที่แสงแดดอ่อนๆ เราได้ถอดรองเท้าและเดินเหยียบย่ำไปบนผืนทราย ราวกับว่าที่นี่คือชายหาดของท้องทะเล เป็นห้วงเวลาของการพักผ่อนและได้นวดฝ่าเท้าที่ยอดเยี่ยม และสถานที่แห่งนี้ ถ้าใครไม่เคยมาก็ต้องมาและไม่ควรพลาด เขื่อนลำแชะ น้ำตกแก่งวังเต่า ครบุรี สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน นครราชสีมา